ยินดีต้อนรับทุกท่าน Weirlos ผู้นี้พร้อมจะมาต้อนรับท่านแล้ว เมื่อนานมาแล้ว Weirlos เป็นปีศาจที่ใครๆก็รู้จัก แต่บัดนี้ต้องเริ่มเขียนเรื่องราวใหม่ขึ้นมา ให้ผู้คนได้ประจักษ์รู้กันว่าเรานั้นคือใคร เพราะฉะนั้น ก็อย่าลืมมาดู stream กันด้วยนะ ประกาศวันเดบิวต์แล้ว เย้